นะคะของชาวราศีกันย์ธาตุดินค่ะ เราอ่านดวงดาวของเดือนเมษายน 2564 ค่ะ เราอ่าน ดวงดาวของวันที่ 30 เมษายน 2564 นะคะ ชาวราศีกันย์นะคะก็ นับไป 7 จากลัคนานะคะ กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมแล้วก็มีนนะคะ ก็คือ The Moon นะคะ นับไปอีกเป็น 9 นะคะ นับไปเรื่อย สุภะ ความสุข การได้รับความอุปถัมภ์ นะ The Empress ค่ะ ต้องไปตรงกับใครคนใดคนหนึ่งแน่นอนนะคะไม่มีความบังเอิญค่ะ ถ้าไม่ตรงกับท่านเลยนะคะก็ ปล่อยวางนะคะ มาตามดู ที่ คนมีประเด็นค่ะ เดือนเมษายน 2564 นะคะ เพื่อนๆชาวราศีกันย์ธาตุดินค่ะ มาวางแผนชีวิตกันค่ะ ไอดอลนะคะ คนมีประเด็นค่ะ ราชินีพระจันทร์ ราชินีถือไม้ สี่ดาบ ห้าดาบ หนึ่งเหรียญ ราชินีถือดาบ ราชินีถือเหรียญไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะ ราชินีพระจันทร์นะสถานการณ์ของคนมีประเด็นเดือนเมษายนนะคะตามหาไอดอลกันนะคะ ราชินีพระจันทร์ดาวจันทร์นั้นก็คือลาภผลที่ได้จากเพศตรงข้ามนะงานบริการเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ให้เป็นแพทย์หมอพยาบาลเป็นผู้เก่งในการงานนะคะ เป็นที่ยอมรับของสังคมนะดาวจันทร์ลาภะ ดาวจันทร์นั้นก็ไปอยู่ในเรือนสัจจะการค้าขายนะ ได้รับของรางวัลนะ เป็นสิ่งเก่าแก่ของมีค่าหายากของเพศตรงข้ามนะได้รับการสนับสนุน การเงินมั่นคงนะคะ ได้รับของขวัญค่ะจากเพศตรงข้าม ดาวจันทร์สัจจะเพื่อนค้าขายได้ลาภจาก การติดต่อค้าขาย จันทร์นั้นก็ ดาวจันทร์งานบริการนะก็เล็งไปที่ ราหูนะพุธราหู ราหูก็มาจากอริอุปสรรคปัญหาต่อสู้แข่งขัน นะได้รับ การสนับสนุนจากเพศตรงข้ามพันธุผู้ใหญ่ที่ผูกพันกันนี้นะคะ ประสบความสำเร็จนะโดยความที่เราเป็นคน อ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะคะชาวราศีกัน พุธราหูไปอยู่ในสุภะนะการชนะอุปสรรคแข่งขันชนะใจตนเองค่ะได้รับความเมตตาเอ็นดูจาก เพศตรงข้ามผู้ใหญ่ที่ผูกพันกันนี้นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ดาวพุธมาจากกรรมะและตนเองด้วยนะคะค้าขายสื่อสารคิดเขียนเขียนนะคะพุธราหูอยู่ในเรือนสุภะประสบความสำเร็จ กับ การเดินทางแล้วได้รับความอุปถัมภ์จากเพศตรงข้ามที่เป็นผู้ใหญ่ นะที่ผูกพันกัน ไปดูค่ะว่า อีกฝ่ายหนึ่ง เป็นยังไงมั่งนะ สบายดีไหม ชาวราศีกันตอนนี้สบายดี การเงินดี งานเป็นผู้ให้ ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามผู้ใหญ่ที่ผูกพันค่ะ The Lover 10 เหรียญ10 ถ้วย 2 เหรียญ เด็กถือไม้ ราชาถือไม้ อัศวินถือดาบ The Moon เอามาแล้ว โอ้ อีกฝ่ายหนึ่งนะเขารู้สึกยังไง คนรูปหล่อรูปสวยนะ คนที่ผูกพันหวังว่าจะร่วมใช้ชีวิตกันยาวนานนี่ก็ The Lover ก็คือดาวพุธกัมมะงานศิลปะเป็นศิลปินนะ พุธ ชาวราศีกันด้วยคิดคิดเขียนเขียนนักเขียนนะ ก็เกี่ยวข้องกับกัมมะ คนรักนั้น รูปหล่อรูปสวยนะว่าหวังเอาไว้หมายมั่นเอาไว้ว่าจะร่วมใช้ชีวิตด้วยกันกับ ชาวราศีกันนะดาวพุธขีดเขียน ดาวพุธคือชาวราศีกันเกี่ยวข้องกับกรรมะงานศิลปะเป็นศิลปินนี่เป็นคนเก่าคนอ่อนวัยกว่าเนาะ เด็กอ่อนวัยกว่านั้นตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ แล้วก็มีคู่ของเขาไปแล้วThe Moon The Moon นี่ก็คือ เศร้าหมองเนาะ ปัตตนิเนี่ยเพศตรงข้าม เศร้าหม่นหมองหาหนทางนะ คนรักคนนี้เกี่ยวข้องกับเรานี่เนาะ เราก็อ่านตามไพ่เนาะ ชายชายหญิงหญิง หญิงหญิงชายชายหญิงชายเพื่อนร่วมโลกเราทั้งนั้นเนาะ เขาไปมีคนรักแล้วนะชาวราศีกัน The Moon ก็คือ ปัตตนิเพศตรงข้ามดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนอริ เพศตรงข้ามนั้นก็ไปมีคนรักคู่ครองแล้ว ดาวพฤหัสนั้น คือความผู้ใหญ่ ความสุขุมรอบคอบสติปัญญานะ ปัตตนิเพศตรงข้ามของชาวราศีกัน ที่ผูกพันนะพระรหัสพันธุพระรหัสปัตตนิไปอยู่ในเรือนอริ มีอุปสรรคปัญหานะกับเพศตรงข้ามนี้ อุปสรรคนั้น ก็คือสุภะไม่ได้รวมใช้ชีวิตด้วยกันนะ พุธราหูเป็นศัตรูกัน ก็จบสิ้นไป ดาวเจ้าเรือน ดาวสุขความรักสุภะก็ไปอยู่ในเรือนมรณะจบสิ้นกันไปนะ นะจบสิ้นกันไป วินาศกับคนห่างไกลกันค่ะ อันนี้เรียกว่าไอดอลไหมอ่ะ มันก็ไม่ใช่ไอดอลแล้วเนาะ มันคือความเศร้า ความคิดถึงนะ กับคนในอดีต ให้คำแนะนำนะคะ น่าจะขึ้นไพ่ใบนี้ไอ้ใบนี้มัน เนาะ มันคือความไม่สมหวังอะ Self belief ยังเชื่อมั่นในตนต่อไปนะ Release ปล่อยวาง Let it go ความเศร้าหมองต่างๆนะ ก็จบสิ้นกันไป Grow เติบโตเป็นผู้ใหญ่กันค่ะ มีความสุขสว่างสดใสนะ การเข้าใจ ได้เรียนรู้นะคะ การมาพบกันได้เรียนรู้ การที่เราได้เติบโต เป็นผู้ใหญ่รู้จักตนเองมากขึ้นเนาะแล้วก็ ปล่อยวางนะ let it go release นะ ความรักไม่สมหวังนะ อันเนี้ยมันคือความรักไม่สมหวัง ไม่สมหวังในความรักเนี่ย The Moon เนี่ยเศร้าหมองหาหนทาง เป็นอดีตรัก ที่ฝังใจนะ หลงเหลือไว้เพียงความคิดถึงกับอดีต ไปต่อที่คนโสดนะคะ เด็กถือถ้วย ราชาถือเหรียญ เดวิล ราชาถือไม้ 10ถ้วย 5 เหรียญ 10 ไม้ คนโสดนะ เดือนเมษายน ตามหาไอดอลนะ อยากจะให้เจอเนี่ย คนเนี้ยอบอุ่นเนี่ย เหมือนพ่อเหมือนแม่เนี่ย คนโสดนะก็ไปพบกับ เอาอีกแล้ว คนอ่อนวัยกว่านะ ชาวราศีกันย์คนโสดนะ ก็ไปเกี่ยวข้องกับ ปุตตะ โอ้ยยาวนานมากเลยกับคนอ่อนวัยกว่านี่นะ การมาพบกันนี้ โอ้ยรักแรงเกลียดแรงด้วย หึงหวงนะ หวังว่าจะร่วมใช้ชีวิตด้วยกัน ผ่านวันเวลาอัน ยาวนานมา เนาะ จะลืมกันได้ไหม เดวิลราหู อุปสรรคปัญหาริฝ่าฟันนะ เพศตรงข้ามนี่นะ ของชาวคนโสดราศีกันธาตุดิน ปัตตนิดาวพฤหัสผู้ใหญ่ ดาวพฤหัสพันธุที่ผูกพันกันมานานนะ ดาวพฤหัสปัตตนิดาวพฤหัสพันธุไปอยู่ในเรือนอริอุปสรรคปัญหาก็ไปเกี่ยวข้องกับความสุขสุภะนะ หวังจะร่วมใช้ชีวิตด้วยกันยาวนาน กลายเป็นพุธราหูเป็นศัตรูกันในเรือนสุภะไม่มีความสุขนะ ดาวศุกร์ความสุขนะสุภะ กับสิ่งที่หมายปองอยากจะได้นั้นก็ไปอยู่ในเรือนมรณะ จบสิ้นกันไป กับคน รักนะห่างไกลกันไปแล้วนะ ชายชายหญิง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 ชายชายชายหญิงใช่หมดนะเพื่อนร่วมโลกของเรานี่เนาะ รักแรงเกลียดแรง ทั้งรักทั้งแค้น เขารักเขาแค้นกันเรื่องอะไรไปดูสินะ เด็กกับผู้ใหญ่อะ เด็กนั้นก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ปัญหาจะกอดเก็บเอาไว้กันก็ หนักเหนื่อย นะ นานเกินไปแล้ว จะแบกจะหามเอาไว้ก็ ไปดูสิ อัศวิน ถือดาบนะตามหาไอดอลกันนะ ราชาถือดาบ เจ็ดดาบ The World The Star 9เหรียญ 10ถ้วย อีกฝ่ายหนึ่งนะสำหรับคนโสดเนาะ ชายชายหญิงหญิง หญิงหญิงชายชายชายหญิง หญิงชายเพื่อนร่วมโลกของเราเนาะ The World ก็คือเสาในเรือนมังกรนะปุตตะคนรักคนอ่อนวัยกว่าที่ มีปัญหากันมายาวนานนี้นะ ก็จบสิ้นกันไปแล้วเนาะ คนโสดชาวราศีกันย์ก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ The Star ก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะมีความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต อยู่โสดๆก็มีความสุข ได้บุกตะลุยไปข้างหน้านะ สุขภาพแข็งแรงดี ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐแล้ว ในเรื่องคู่ก็ การเดินทาง เริ่มต้นของชีวิตใหม่นะมีความ สุข กับการต่อสู้ฝ่าฟันด้วยตนเองเนี่ยเป็นที่พึ่งของตนเองเดินทางไกลก็ได้รับความอุปถัมภ์ มีความสุขการเงินดีมีความสุข มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์การเงินมั่นคงมีความสุขแล้ว ในเรื่องคู่นี้ ถ้า มุ่งหน้าไปข้างหน้าก็จะพบรักเองแหละ ไม่เปิดเผยให้สังคมรับรู้ เรื่องอะไรต้องป่าประกาศให้ชาวโลกรู้ทั้งหมดเนาะ ให้รู้ว่าเรามีกินมีใช้มีความสุขแล้ว เนาะ The Star ราหู เจ้าเรือนอริอุปสรรคปัญหาต่อสู้ด้วยตนเองนะ ผู้ใหญ่ก็ ให้ความรักเมตตาเอ็นดู ราหูนะ การเป็นผู้ให้ไปอยู่ในเรือนสุภะเดินทางไกล ก็มีความสุขเป็นนักเดินทางค่ะ อีกฝ่ายหนึ่ง เขาก็มีความสุขของเขานะเขาก็ไม่มาบอกเราหรอก มีความสุขอุดมสมบูรณ์ข้าวปลาอาหารพร้อมนะ มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน ยาวนานเลย กินบุญเก่าอีกแล้ว เด็กคนนั้นที่โตเป็นผู้ใหญ่ทุกวันนี้นะ ชาวราศีกันคนโสด ก็ ไปพบ กับ ความสุข ด้วย ความขยันขันแข็งนะ มีความสุขกับการเงินการหารายได้ที่มั่นคงอีกฝ่ายหนึ่งก็ มีความสุข กับ บุญบารมีเก่าๆของเขาเนาะ ได้รับความอุปถัมภ์ จากผู้ใหญ่ นะ ทำงานอยู่ที่บ้านนั่นแหละ การเงินดีมีความสุขมาก ให้คำแนะนำนะ สำหรับคนโสดเนาะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มีความสุข มีความรุ่งเรือง ตลอด2 ปี ที่ หมุนสิ่งใหม่ๆมาให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะ ก็ได้แต่ แอบรัก กันเนาะหลงเหลือไว้เพียง ความรัก ปล่อยวางได้ก็ปล่อยเนาะ ทั้งรักทั้งแค้นมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เรื่องผลประโยชน์เนาะ คำแนะนำค่ะ Inspiration เกิดแรงบันดาลใจสดใสนะคะ New Beginning ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้เสมอนะคะ Release ปล่อยวาง Let it go โชคดีนะคะ ไอดอลนะคะ อันนี้ไม่น่าจะใช่ไอดอลนะแต่มันก็เป็นไปแล้ว มีความสุขนะคะกับชีวิตใหม่นะอีกฝ่ายหนึ่งของคนโสดก็ เริ่มต้นชีวิตใหม่สดใสสว่างไสวทำงานหลักแหล่งที่ทำกินนะ มีคนหลั่งไหลมาสนับสนุน คนโสดชาวราศีกันก็มีมุมสุขของตนเองเนาะแล้วก็สุขของเขา อีกแบบเราก็สุขของเราอีกแบบนะไม่ต้องมาป่าวประกาศให้ชาวโลกรู้ ว่าต้องสุขอะไรมั่งเนาะ ยินดีด้วยนะคะมีความสุขมีความหวังกันต่อไปค่ะ ไอดอลนะคะชีวิตมีหนึ่งเดียวนะคะ เรามีชีวิตเดียวเลือกให้ ใช่นะคะบางครั้งมันก็ไม่ใช่เนาะ จะเรียกว่าอะไร บุญทำกรรมแต่งเนาะ นะ The world มีความสุขค่ะ ชีวิตหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามจังหวะเวลาค่ะ โชคดีมีความสุข ทุกท่านนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างถ้าไม่ตรงเลยก็